เดี๋ยวจะพาไปทำบุญต่อก่อนสิกลับบ้าน
สวัสดีชาวเชอร์แคม วันนี้เมย์ก็มา มาที่ไหนตอนนี้ ดู
อีบ้า
อันนี้พี่สาวนะ <laughs> พี่สาวสวยกว่าน้องสาวอีกนะคะ นี่ดูแม่ ตอนนี้อยู่ในห้องน้ำจะให้ดูวิวนะ
เวลา อีบ้า
จะบอกว่าตรงนี้คือห้องน้ำอยู่ที่
วัดหลวงพ่อโต
ที่ไหน
วัดหลวงพ่อโต
อยู่วัดที่หลวงพ่อโตนะคะ
วัดบางพลี
นานๆทีจะได้เมซี่จะได้อัด Socialcam นี่วันนี้นะครั้งแรกได้อัด Socialcam ดูดูดูพี่สาวมีอะไรจะบอกกับ Socialcam ป่ะ
ไม่มีหรอก
<laughs> ก็มันจะมีวิวทางนู้นด้วยแต่ไม่ได้ไปถ่าย ก็
เดินไปให้ทั่วเนี่ย
ขี้เกียจเดิน <laughs> จะได้เห็นเมเมซี่ถ่ายโอ Socialcam วันนี้มาเที่ยววัดใส่ชุดสีแดง มาวัด
สุดเสีย
งั้นไปแหละ เดี๋ยวเวลาทำบุญเดี๋ยวอัพ Socialcam แล้วฝากทุกคนที่ติดตามเมซี่ด้วยนะ รักทุกคนนะ จุ๊บๆ บ๊ายบาย